พี่บิ๊ก password
ไฮไฮ
เข้ามาได้
สวัสดีครับ เข้ามาทักทายทุกท่านนะครับ
สวัสดีค่ะ คือตอนเนี้ย มีคนถามว่าซื้อที่ไหน คืออยากจะบอกว่าตอนแรกคิดว่ามันซื้อในนี้ได้ที่อยาก
ซื้อ
แต่ทีคำพรไม่ได้ add ไว้ ซึ่งทีคำพรก็ไม่รู้มันทำยังไง
อ๋อ คือมัน add ได้แล้วก็เชื่อมต่อเข้าไปในใน shop ได้ใช่ไหม
ใช่แต่ทีคำพรก็ไม่รู้มันทำยังไง เออ
ทำไม่เป็นเหมือนกัน
เอ่อพี่บิ๊กเพิ่งมาค่ะ พี่บิ๊กซื้ออาหารมาฝาก
ง่ายสุดเข้าไปใน Shopee
ทำไมต้องไปใน Shopee อ่ะ
หืม
มีคนบอกว่าเข้าไปในหน้าโปรไฟล์ทีมพรก็ได้แล้ว
เข้าไปใน Shopee ก็ได้ หรือว่าเดินเข้าเซเว่นก็ได้
ใช่ แต่ว่าในในในเซเว่นจะไม่มีบางตัวไง
นี่เข้าไป Watsons ก็ได้
อืม มันจะมีตะกร้า ใช่ มันจะมีตะกร้าค่ะ แต่เชียร์ก็ทำไม่เป็นไง สวัสดีค่ะพี่บิ๊ก
สวัสดีครับ
ดูอ่อนนุ่มอ่อนโยนมาก ดูแบบสุภาพเรียบร้อย
จริง ถูกต้อง
หมายถึงเทียมพร อ๋อแล้วเข้าไปในบ้านโปรไฟล์เนอะขอบคุณค่ะ เข้าไปใครอยากซื้อเข้าไปในหน้าโปรไฟล์เลยค่ะ แต่ว่าถ้าใครจะซื้ออะถ้าเข้าไปในหน้าโปรไฟล์แล้วว่า อย่างที่เชียร์บอกนะ ถ้าสามเก้าเก้าอ่ะสามเก้าเก้าได้หนึ่งสิทธิ์นะคะ คือส่งมาลงทะเบียนนะ เพราะว่าสิ้นเดือนเนี้ย มันจะมีจับ ทองห้าเส้นนะคะ